วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ เป็น คริสต์มาสอีฟนะ เป็นวันก่อนคริสต์มาส ก็สวนมังคุดนะ อันนี้ก็เป็นแปลงต้นสาวนะฮะ อายุ สิบ ปีนะ ก็ ออกดอกง่ายหน่อย นะ ส่วนแปลงอื่นๆก็ยังไม่หนาแน่นขนาดนี้ แปลงนี้ เจ็ดร้อย ต้นนะครับ ก็ ออกดอกเป็นที่น่าพอใจครับแปลงนี้ เป็นที่น่าพอใจ ก็มากันชัดเจนหมดแล้วนะฮะ ดอกบานแล้วด้วย นะ บานแล้ว อันนี้ แตกใบอ่อนช่วงเดือนสิงหาคม นะครับ แตกใบอ่อนช่วงสิงหาคมประมาณวันแม่เลยแหละ ประมาณ สิบสอง สิงหาเขาแตกใบอ่อน นะก็ เลยสะสมอาหารได้ก่อนเพื่อน ดอกก็เลยมาก่อน แต่ถามว่ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกต้นไหม ก็จำนวนต้นที่มาเนี่ยน่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะนะ แต่ความหนาแน่นของรุ่นแรกเนี่ย ผม ให้อยู่ที่สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะ ของความหนาแน่น นะฮะ ก็ไม่ได้หนาแน่นหมดทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก ก็พอได้เห็น มีมีลูกให้เก็บอะฮะนะ พอเห็นครับ รอบต้นไหมต้นนี้ก็ ถือว่ามารอบต้นนะ ต้นนี้รอบต้นอยู่ นะ นี่ นะ ก็แปลงนี้ค่อนข้างดูแล้ว พอใจนะครับ อยู่ที่ใบจริงๆถ้าทำใบออกมาได้ก่อน นะ ถ้าทำใบมาได้ก่อนตั้งแต่สิงหากันยาก็ออกลูกก่อน น่าจะได้ทุนคืนจากแปลงนี้ครับ ส่วนกำไร ว่ากันไว้ที่หลังรอแปลงอื่น ออกทุกยอดหรือยังก็ยังนะครับนะรุ่นแรกนี่ ก็ ต้นนี้ก็น่าจะออกมาสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบไหม ไม่ดีกว่าต้นนี้ให้สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอ สามสิบเปอร์เซ็นต์เยอะไป ถือว่า ก็มีเกือบทุกต้นครับนะ อาจจะ ดกบ้างไม่ดกบ้าง อืม ต้นนี้มีไหม อันนี้กำลังดูข้ออยู่นะครับ นะ ข้อก็เหลืองแล้วนะ ใกล้เอ่อวันนี้เพิ่งให้น้ำไปนะฮะวันนี้ให้น้ำไป ไปชั่วโมงหนึ่ง อืม ต้นนี้เรียกว่ายังไม่มาดีกว่า เนาะก็ไม่ได้มีทุกต้นนะครับ ต้นนี้ ต้นนี้ยังอยู่ต้นนี้ยังไม่มา ไม่มีครับต้นนี้ ดูต้นอื่นบ้าง อ่ะต้นนี้ โอเคต้นนี้ น่าชื่นใจเลยแหละ อืม ต้นนี้มาแบบสวยงาม นะ มากันแบบสวยงามเลยรุ่นนี้พอต้นแล้วนะครับ วันนี้ให้น้ำไปชั่วโมงหนึ่ง หลังจากที่ ก่อนหน้านี้ให้น้ำวันที่ สิบสองธันวา นะครับ ใบ อ่อนแตกสิบสองสิงหาผมขึ้นน้ำครั้งแรกสิบสองธันวาเนาะ ก็หนึ่งร้อยยี่สิบวัน ขึ้นน้ำครั้งแรกตอนนั้นก็พอเห็นดอกเข้ามาก้อมแก้มก้อมแก้มแล้วนะก็ขึ้นน้ำครั้งแรกไป อันนี้เว้นมาอีกสิบวัน เว้นมาอีกสิบวันขึ้นน้ำครั้งที่สอง หลังจากนี้ก็คงจะให้น้ำเป็นปกติแล้วฮะ สำหรับแปลงนี้ ก็ให้น้ำไปเรื่อยๆเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ใบที่เขาพร้อมยอดที่เขาพร้อมเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมาอีกเรื่อยๆเองครับ เนาะ ดูแล้วก็อูมอวบอูมแล้วนะเนี่ยสังเกต ก้านใบก็เหลืองละนะ ปลายยอดก็อวบอูมละ ใกล้มาแล้วแหละรุ่นสองก็คงใกล้มาแล้วแหละ รอลุ้นลมหนาวอีกทีหนึ่ง นะช่วงปีใหม่นี้ นะฮะว่ายอดที่ก็ยังไม่มาจะตามมา อีกเยอะไหมนะครับ แต่ถ้าออกได้หน้าตาอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากให้เขาออกมาทุกยอดแล้วนะ นะไม่ได้อยากให้ออกมาทุกยอดละ ไม่งั้นเดี๋ยวออกดกเกินปีหน้า ลูกน้อยอีกนะฮะ อืม ต้นนี้บ้าง สภาพเป็นยังไง นะ ก็ เหมือนจะไม่มีอีกแล้วตอนนี้นะ ดูก่อน ก็พอเห็นบ้างนะแต่ยังน้อยอยู่ ต้นนี้พอเห็นบ้าง ใบชุดเก่าจะออกก่อนนะครับ ใบชุดเก่า นะ ด้านนี้มีไหม อพอมีอยู่ นะฮะ ก็ต้องขึ้นน้ำครับเพราะว่า รุ่นแรกเขาค่อนข้างเยอะเนาะเดี๋ยว จะไม่สมบูรณ์เดี๋ยวลูกไม่ใหญ่ <laughs> ขึ้นน้ำเอาก่อน นะส่วนรุ่นหลัง เดี๋ยวก็ต้องตามมาแหละนะครับต้องตามมาอยู่ รุ่นหลัง ต้นนี้บ้าง เป็นอย่างไร มุมนี้ยังไม่มีเลย มุมนี้บ้าง อืม ใกล้เต็มทีแล้วนะผมว่านะ ใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะ เนี่ย เริ่มปีๆแล้วนะฮะ เริ่มปีๆแล้ว ยอดเขา ถ้าเริ่มปีอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาครับนะ เดี๋ยวก็ทบลมหนาวเผื่อให้น้ำไปอีกสองสามวันมาเลยเนี่ย เนี่ย นะ ใกล้ครับใกล้แล้ว มาแน่นอนใครที่ไม่มาใจเย็นๆนะผมว่าเนาะถ้าสภาพ ใบคือก้านเริ่มเหลืองแล้วเนี่ยเนาะเดี๋ยวมาแน่นอน รับประกันเนี่ยข้อเหลืองละ นะฮะ ใบกรอบละ ลักษณะนี้เดี๋ยวก็ออกครับ รุ่น รุ่นที่ใบพร้อมสิงหาเนี่ยผมว่ากรกฎาเนี่ยออกแล้วนะ ส่วนรุ่นที่ ออกใบมาเดือนพฤศจิกาตุลาเนี่ยโอ้อาจจะต้องรอถึงกุมภาเลยล่ะ นะอาจต้องรอถึงตรุษจีน อ่า ครับ วันนี้ก็ โอเค ดูภายนอก นะครับ ก็ แจ้งอีกทีนะฮะสวนนี้แปลงนี้นี่ แตกใบอ่อนตอนเดือนสิงหานะครับ ปีที่แล้วก็เก็บลูกหมดก่อนนะเก็บหมดก่อนปุ๊บสภาพความพร้อมของต้นพร้อมก่อนแตกใบอ่อนก่อน มาก่อน นะฮะ อ่ะโอเคครับผม ก็สำหรับแปลงนี้ก็เป็นหน้าเป็นตาของสวนหน่อย นะ ส่วน <laughs> แปลงอื่นยังไม่มาเยอะขนาดนี้หรอกครับอันนี้อันนี้รุ่นแรก เดี๋ยวไปดูแปลงอื่นกันบ้างนะครับก็แปลงนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ